เด็ก 14 ที่ยิงกลางห้างนะคะ ทางด้านของศาลมีคำสั่งให้นำตัวไปควบคุมไว้ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมาก็มีการไปติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดผาสุกมณีจักรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะญาติของผู้เสียชีวิตสัญชาติเมียนมาเข้าติดต่อสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอรับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านายจ้างของผู้เสียชีวิตขอพูดคุยกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งไปสัมภาษณ์ญาติของผู้เสียชีวิตเนื่องจากว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ก่อนที่ญาติและเจ้าหน้าที่มูลนิธิจะร่วมกันเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดผาสุกมณีจักรในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยก่อนจะมีการประกอบพิธีเมื่อวานนี้เป็นคืนแรกนะคะทีมข่าวไปพูดคุยกับนายจ้างของผู้เสียชีวิตซึ่งก็ยอมรับว่ามีความกังวลจากความเชื่อส่วนตัวนะคะว่าไม่ได้ไปทำพิธีที่สถานที่เกิดเหตุให้ถูกต้อง
ค่ะ
เขาจะยังวนเวียนอยู่สถานที่เกิดเหตุหรือเปล่าแล้วก็กังวลถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่อยู่ฝั่งประเทศเมียนมาว่าจะทำใจรับเรื่องนี้ได้ไหมนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อของพี่เอง พี่ไม่รู้ว่า น้องเสียที่โรงพยาบาลหรือเสียที่พารากอน ถ้าเสียที่พารากอน พี่ก็ต้องเชิญดวงวิญญาณน้องมาที่นี่ เพื่อที่ทำพิธีแล้วก็ส่งน้องไปสู่บนสวรรค์สู่สุคติ อะไรอย่างเงี้ยมันถูกต้อง กังวลเรื่องแม่เขาเพราะแม่เขาป่วยแม่กับยายเขาป่วยมาก แล้วไม่รู้ว่าสะเทือนใจตอนนี้มันไงเพราะพี่ยังไม่ได้คุยกับน้อง
ทำแบบว่าถูกต้องยังคะพี่ในส่วน
พี่ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้พี่ติดตามแต่ว่าวันนี้จะเอาน้องกลับมายังไงจะทำมันถูกต้องยังไงจะน้องจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วแม่เขาจะคิดยังไงแม่เขาจะรู้สึกยังไงแม่เขาจะรับได้ไหมแม่เขาจะอย่างนี้พี่คิดแต่เรื่องพวกนี้เรื่องอื่นพี่ไม่ได้คิด
เป็นนายจ้างที่รักลูกน้องนะคะเรียกลูกน้องว่าน้องน้องทุกคำเลยค่ะส่วนเพื่อนร่วมงานทั้งชาวเมียนมาและชาวไทยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอัธยาศัยดีมากคอยดูแลเพื่อนร่วมงานทุกคนอย่างดีก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยยังชวนคุยชวนทำบุญกันวันที่
ค่ะ
14 ตุลาคมเนี่ยเป็นทำบุญวันเกิดแต่สุดท้ายมาจากไปก่อนนะคะ
ค่ะ
วันที่14ใช่ไหมวันเกิดเขาแล้วว่าเขาบอกว่าพาไปเรียนติดน้อยกัน
อืม
เขาบอกอยู่
ชวนไปทำบุญใช่ไหม
ก็ชวนไปกินด้วยเนาะ
ใช่
เป็นวันที่14ก็เป็นวันเกิดเขานี่ไง
ค่ะ14ที่จะถึงนี้
14ที่ผ่าน ที่จะถึง
ใช่ค่ะ
เดือนนี้ค่ะ
ที่บอกว่านายจ้างจะยังส่งเงินไปให้ที่บ้านของลูกน้องเนี่ยนะคะเดือนละหมื่นส่งต่อไปเรื่อยๆเหมือนว่าเขายังอยู่เนี่ยก็ชาวเน็ตชื่นชมนะคะการกระทำนี้แล้วก็บอกว่าให้ไปอุดหนุนร้านของนายจ้างคนนี้ก็บอกว่าเป็นร้านที่นำเข้า Care Bear แบบมีถูกลิขสิทธิ์เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะสำหรับการประกอบพิธีทางศาสนากับผู้เสียชีวิตสัญชาติเมียนมาเนี่ยก็จะประกอบพิธีทางศาสนาพุทธสวด5คืนแล้วก็ฌาปนกิจวันที่9ตุลาคมนะคะส่วนศพของผู้เสียชีวิตสัญชาติจีนเนี่ยญาติยังไม่พร้อมที่จะมาติดต่อเข้ารับศพคาดว่าจะมาติดต่ออีกครั้งในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนธวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 เปิดเผยถึงการดำเนินคดีกับเด็กชายอายุ 14 ปีผู้ก่อเหตุนะคะบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาค่ะฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนการสอบปากคำพบว่าผู้ก่อเหตุยังให้การวกวนทีมจิตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจประเมินผลเบื้องต้นถือว่าเด็กยังไม่พร้อมที่จะต่อสู้คดีจึงชะลอเรื่องของการสอบปากคำไว้และพาตัวไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางไต่สวนฝากขังส่วนผู้ปกครองของเด็กชายตำรวจมีการพูดคุยแล้วนะคะแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในสำนวนคดีได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องความผิดฐานปล่อยปละละเลยขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเมื่อวานเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในห้างสยามพารากอนอีกครั้งเพื่อขยายผลตรวจสอบในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนศาลมีการตรวจสอบการจับกุมแล้วก็พบว่าเป็นไปโดยชอบตามกฎหมายนะคะ
ขนาด ค่ะส่วนเรื่องของอาการป่วยทางจิตเวชค่ะเนื่องจากว่ายังไม่ได้ข้อยุตินะคะว่ามีอาการป่วยจริงหรือไม่แต่ว่าการกระทำของผู้ต้องหาพิจารณาแล้วค่ะว่าอาจจะเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่นจึงให้ส่งตัวไปควบคุมไว้นะคะที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนแล้วก็ให้สถานพินิจดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจของผู้ต้องหาทั้งนี้ระหว่างดำเนินการยังไม่ปรากฏว่ามีผู้ปกครองยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดส่วนแนวโน้มทางคดีจะจบลงอย่างไรทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็กางออกมาเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับกรณีนี้ออกมาให้ดูนะคะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 74 วงเล็บ 1 กรณีที่เด็กอายุมากกว่า 12 ขวบแต่ว่าไม่เกิน 15 ปีกระทำผิดเด็กไม่ต้องรับโทษสามารถว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวเด็กได้มาตรา 65 หากผู้กระทำผิดมีจิตบกพร่องผู้นั้นไม่ต้องรับโทษในความผิดนั้นส่วนคดีทางแพ่งยืนยันว่าสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ค่ะ
ดังนั้นคนที่อายุยังไม่เกิน15ปีบริบูรณ์เนี่ยนะครับ นะ ถ้ามีการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษแต่ให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กคือว่ากล่าวตักเตือนหรือส่งไปสถานพินิจ ดังนั้นคดีนี้เด็กที่ฆ่าคนตาย3ศพจึงไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 74 ยิ่งกว่านั้นถ้าเด็กปรากฏว่าในขณะกระทำความผิด มีอาการจิตบกพร่องไม่สามารถบังคับตนเองได้ก็ไม่ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 นะครับ ส่วนทางแพ่งนั้นก็ต้องไปดูว่าพ่อแม่ผู้ปกครองได้ เอาใจใส่บุตรหลานของท่านอย่างเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่ได้เอาใจใส่ก็อาจจะโดนคดีเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กที่ปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิดหรืออาจจะต้องชดใช้ ค่าสินไหมทางแพ่งเรื่องละเมิดหรือไม่อย่างไร ติดตามกันต่อไปนะครับ
<laughs> นอกจากตำรวจทั้ง 3 นายที่ได้รับการยกย่องว่าเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะก็มีตำรวจอีกทีมหนึ่งค่ะที่ต้องชื่นชมด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นตำรวจ 191 ที่เขาได้รับแจ้งจากผู้ก่อเหตุเองนะคะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากพลตำรวจตรีพานพวรธนชากุลผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ 191 ที่เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าพอมีเหตุยิงไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีโทรศัพท์โทรมาที่หมายเลข 191 นะคะเวลา 16:46 น.
ค่ะ
พูดคุยกับทีมเจรจาแล้วยอมรับว่าตัวเขานี่แหละคือผู้ก่อเหตุยิงจากนั้นทีมเจรจาก็ค่อยๆสอบถามข้อมูลรูปพรรณสันฐานเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและอยู่ที่จุดไหนพอรู้ข้อมูลแล้วก็เลยรีบวิทยุนะคะแจ้งว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ที่ชั้น 3 ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุบอกเล่าด้วยน้ำเสียงค่อนข้างเครียดและหวาดกลัวบอกว่าเห็นเงาดำยืนอยู่เต็มไปหมดไม่ยอมให้ตนเองเดินออกไปไหนคล้ายกับจะเริ่มทำร้ายตัวเองจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นๆและให้ยอมมอบตัวใช้เวลาพูดคุยกว่า 20 นาทีจนถึงตอนที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวได้อย่างปลอดภัยจึงตัดสายไปค่ะ
เขาไม่ได้พูดถึงเหตุผลครับแต่ว่า
ได้เล่าอะไรบ้าง
สิ่งที่เขาพูดอยู่ตลอดเนี่ย
อืม
เป็นระยะระยะก็คือ เหมือนกับว่าเขาได้ยินเสียงแว่ว นะหรือว่าเห็นภาพ
อืม
นะ ดำๆอยู่ข้างหน้าเขาอะไรเงี้ยซึ่งเขามีความรู้สึกเครียดไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ปลอดภัยเหมือนจะได้รับอันตรายจากสิ่งที่เขาคิดที่เขาบอกใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยครับนั่นลักษณะอย่างนั้นครับครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องพยายามดึงสติเขากลับมานะฮะแล้วก็ให้เขารู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ครับผม
นะฮะแล้วก็
อืม
ต้องหนึ่งเนี่ยคือต้องไม่ทำร้ายตัวเอง
ครับ
สองเนี่ยคือต้องไม่ทำร้ายคนอื่นละ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ